วันนี้ Men's Review นะรายการใหม่แกะกล่องของเรานะฮะปกติเรามีรายการ Men Story Men Holo Men อะไรวันนี้มี Men's Review แล้วกันวันนี้เราจะมารีวิวเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่น Limited Edition นะครับแพงที่สุดในตลาด Samsung Galaxy Z Fold สาม Thom Browne Limited Edition เปิดตัวในไทยซึ่งหมดไปแล้วนะมีมาไม่เยอะเขาบอกร้อยกว่าตัวนะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้วน มือถือเครื่องละแสนจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ Unbox ไปกับผมครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold สาม ครับ อันแรกแกะออกมาเนี่ยโอ้โหกล่องก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับผมอันนี้เราเราลองแกะออกมาดู สิ่งแรกที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหก็จะมีเหมือนกับเป็น card message นะระหว่าง Thom Browne กับ Samsung นะก็จะเขียนบอกไว้ครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นการ collaborate นะใหญ่มากเหมือน certificate เหมือนกับใบจบปริญญาเลยฮะว่าได้ของจาก Samsung มา แกะออกมาครับอย่างแรกเลยเราก็เจอนะครับผมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กล่อง ห้า กล่องเนี่ยก็ประกอบไปด้วย S Pen ก็คือปากกานะครับตัว Z Fold สาม โทรศัพท์อันนี้ต้องมีนะ แล้วก็ตัว Samsung Watch สี่ ครับผมและ Galaxy Buds สอง นะครับแล้วก็ Wireless Charge Trio โอเคเราเริ่มจาก โทรศัพท์ก่อน กล่องก็เป็น Thom Browne Edition นะครับ ข้างในเนี่ยก็ทุก detail ครับนี่ โอ้โหหรูหรามาก ตัวนี้ นะครับโอ้แกะออกมาเนี่ยอย่างแรกเลยที่เจอนี่คืออะไรเอ่ยกล่องผ้าเฮ้ยที่ชาร์จแบต นะครับผมอะแดปเตอร์ของเขาก็เป็นลาย Thom Browne Edition นะ นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ด้วยแล้วก็อยากให้ดูอีกตัวหนึ่งตัวเป็น cable tie นะ ตัว cable tie ก็เจ๋งมากเดี๋ยวลองดูหน่อย cable tie เป็นสายถักนะ ลาย Thom Browne เลยก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมเป็น Type C ออก Type C นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็อ่ะตัวนี้มีแค่นี้ไม่มีอะไรละตัวนี้เครื่องก็อยู่นี่ครับเดี๋ยวเครื่องอื้อหือ บอกงี้เลย คือ finishing นะจับเลยก็รู้สึกเหมือนกับมันจะด้านๆหน่อย finishing สวยมากแล้วก็ เป็นลาย edition ของ Thom Browne แล้วกันก็เป็น signature ของเขาเลยสามสีเนาะเดี๋ยวละเดี๋ยวเราลองไปดู เหมือนกับอันอื่นต่อดีกว่าว่าข้างในเนี่ยนะมีอะไรอีกบ้างนะครับ ที่ชาร์จแล้วกันนะที่ชาร์จอันนี้เนี่ยเป็นเป็น Wireless Charger Trio นะตัวนี้คือ เจ๋งเลยเพราะว่ามันสามารถชาร์จอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะของที่มีอยู่ใน box set ตัวนี้ได้นะด้วยแท่นชาร์จแท่นนี้พร้อมกันเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็มีมาเหมือนกันครับนี่มีที่ชาร์จของเขามาเหมือนกัน นะของ Thom Browne เหมือนกันนี่เห็นนะฮะ ตัวอะแดปเตอร์ก็สวยงามนะมาพร้อมกับที่ชาร์จแบบ Wireless Charger แบบชาร์จเร็วนะนะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จได้พร้อมกันเลยนะ โอเค นี่เรา unbox มาเรื่อยๆนะครับอ่าไปต่อหูฟังของ Thom Browne นี่ดูซะก่อนเป็น Galaxy Buds สอง นะครับผมเป็น Thom Browne Limited Edition นี่ตัวนี้สวยมาก ขวาซ้ายนี่ซ้ายปุ๊บขวาใช้ได้เลยฮะ ตัวนี้นะครับผมก็เป็น เอ เค จี ด้วยนะครับผม X กับ Samsung และ X กับ Thom Browne ตัวนี้ก็โอ้โห สวยงามอะ่ะ คือใครใช้มือถือรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องใช้ตัว Galaxy Buds ตัวนี้ด้วยนะ มันจะได้เข้ากันเข้ากันนะ ดูดิ มีลายด้วยข้างๆนะครับผม แล้วก็ชัดเจนครับ โลโก้ Samsung X Thom Browne นี่ โอเค ไปต่อครับ ใครที่ใช้สำหรับตัว Galaxy Z Fold สาม เนี่ย ผมว่าอย่างหนึ่งที่เป็นของที่จำเป็นเลย เพราะว่ามันเป็นมือถือกึ่งแท็บเล็ตแล้วนะ ตัวนี้ก็ต้องมีตัวนี้ครับ ตัว S Pen Pro S Pen Pro ก็คือตัวปากกานะครับผม ปากกา S Pen นี่ดูสิ นี่มีปากกาด้วยนะครับผม ปากกา S Pen Pro นะครับ ใครที่ใช้ S S Pen แล้วเนี่ยจะติดใจ เพราะมันเขียนได้เหมือนกับวาดลงวาดรูปวาดอะไรได้หมดเลยสำหรับตัว S Pen นะนะตัวนี้ S Pen ก็สวยงามสำหรับอันสุดท้ายในกล่องใบนี้ก็คือตัวนี้ครับ Galaxy Watch สี่ ครับรุ่น สี่ แล้วสำหรับ Galaxy นะครับ นี่ โอ้โห นาฬิกาสวยมากนะครับผมเป็น Smart Watch นะครับ ตัวนี้ก็บอก heart rate แล้วก็มันก็จะ synchronize หรือ sync กับตัวมือถือนะครับผมได้ และตัวนี้เนี่ยก็มาเป็นฟังก์ชันนะครับผมที่เป็นธีม Thom Browne Edition ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็เป็น signature ของ Thom Browne นะครับผม ตัวสายเนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยข้างในนะครับผมเป็นยางนะเป็น rubber ส่วนข้างนอกเนี่ยเป็นหนังนะนะครับ แล้วก็เพิ่ม stitching เพิ่มได้นะครับ เป็น สาม สีนะครับผม น้ำเงินขาวแล้วก็แดงนะครับ ตัวนี้โอ้ยดูธีมครับนี่เขียนเลย Thom Browne นี่นะฮะเป็นธีมเลยนะครับเปิดขึ้นมาเรียบร้อยเรียบร้อยมาแล้วจ้านะครับผมตอนนี้เนี่ยมันก็ connect เข้าแล้วครับผมกับตัว Galaxy Watch สี่ นะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยครับว่านี่สามารถ Find Watch ได้เดี๋ยวลองดูว่านี่อยู่ไหนนี่ นี่ มาได้ เจอแล้วนี่ แล้วก็ลองดูครับ นี่ครับ พร้อมใช้งานแล้วฮะนาฬิกา โอเค ผ่านไปนะฮะสำหรับของ นะฮะที่ให้มาทั้งหมดกี่อันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนะครับผม ห้า อันหลักแล้วกันนะครับ แต่มันยังมีอีกอันหนึ่งนะ เมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งนะครับผมเห็นว่าเอ๊ะมันมีช่องเปิดอีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้ต้องเปิดดูหน่อย นี่ตัวนี้มันเปิดได้ครับดึง อึบโอ้ยดึงออกมาเป็นเรียกว่าสาย Thom Browne เลยนี่ดูดิโอ้นี่ดึงออกมาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อันนี้คือมีเคสครับ แล้วก็มีสายเพิ่มนี่โอ้โห อันนี้เนี่ยเหมือนกับ ใส่ตัวนี้เนาะนะครับผมก็สามารถนะครับผมใส่เคสได้เป็นเคสหนังนะโอ้โหสวยมาก detail ดีมากเนี่ยเป็น Thom Browne นะครับผมนิวยอร์กนะครับผม X กับ Samsung นี่สามารถใส่เข้าไปได้เลย โอเค นะครับผมแล้วก็นี่ Galaxy Buds ก็มีเคสเหมือนกันนะครับเคสเป็นเคสหนังนะตัวนี้คือ touching feeling ดีมากนะครับผมใส่ อันนี้ก็เพิ่มโอ้โหเพิ่มความหรูหราไปได้นี่เดี๋ยวลองดูก่อน นี่ดูดิ โอ้โห ดูครับ โอ้โหวางคู่กันนี่สุดยอดไปเลย นี่ดูดิสวยมาก โอ้โหนี่อยากวางให้ดูอย่างนี้ครับนี่โอ้โห ไปวางโต๊ะประชุมโต๊ะประชุมเนี่ยไปประชุมเนี่ยดูหรูหราขึ้นเยอะนะครับแล้วดูแบบ professional มากใครที่เป็นสายแฟชั่น เห็น Thom Browne อย่างนี้แล้วสุดยอดเลย โอ้ยตัวนี้ก็มาพร้อมสายนาฬิกาเพิ่มด้วยนะครับผมวันไหนที่เป็นเหมือนกับ ใครอยากได้แบบธีมแบบสปอร์ตหน่อยนะครับผมดู casual หน่อยก็จะเป็นสายแบบนะครับผมสายผ้า นะแล้วถ้าเกิดใครที่เอาไปออกกำลังกายแล้วกันเดี๋ยวนี้สายยางฮิต สวยงาม ผ่านไปนะสำหรับการ unbox เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูฟังก์ชันในเครื่องของตัว Z Fold สาม แล้วกันตัว Thom Browne Limited Edition ว่าข้างในเนี่ยในตัวเครื่องจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูในตัวเครื่องของ Thom Browne Z Fold สาม กันครับ ตัวนี้นะตัวมือถือเนี่ยครับก็มาพร้อมกับความจุนะฮะ ROM ห้าร้อยสิบสองกิกโอ้โหใหญ่โตมโหฬารใช้ยังไงก็ไม่หมดครับห้าร้อยสิบสองเนี่ย แรมสิบสองกิกโอ้โหก็เหลือเฟือใครที่อยากเล่นเกมพร้อมกับดูหนังพร้อมกับคุยไลน์ อันนี้ตอบโจทย์เลยครับใช้ได้หมดเลยนะแล้วตัวนี้ก็ใช้กับ S Pen ได้นี่เดี๋ยวลองดู เนี่ยครับก็เขียนโน้ตได้เลย อยากเขียนโน้ตเขียนอะไรนะครับนี่เขียนที่ S Pen นะครับผมเขียนชื่อตัวเอง ต่อไปเป็นฟังก์ชันกล้องครับเดี๋ยวนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูประสิทธิภาพของกล้องของตัว Samsung Galaxy Z Fold สาม เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ผมว่าตัวเจ๋งที่สุดตรงนี้นะ ต้องบอกว่ามันคือกล้องตัว Samsung นะฮะ ตัว Z Fold สาม เนี่ย มีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องบอกอย่างนี้ครับ กล้อง สาม ตัวกล้องนอกนะ สิบสอง ล้านพิกเซลนะ ทั้งหมดเลย ประกอบไปด้วย Wide Ultra Wide แล้วก็ Tele เรียกว่าครบทุกระยะครับ ใครที่เหมือนกับชอบเซลฟี่นะ อยากได้แบบมุมมองกว้างๆก็มี Ultra Wide นี่ โอ้โห Wide ยิ่งกว่านะ แล้วก็กล้องข้างหน้าเนี่ย สิบ ล้านพิกเซลตัวนี้นะครับ แล้วกล้องข้างในนะครับผม ข้างในเนี่ยเอาไว้เหมือนกับวิดีโอคอลหรือเอาไว้คุยกันเนี่ย สี่ ล้านพิกเซล ก็ชัดมากแล้วนะ โอ้โห มีกล้องทั้งหมด ห้า ตัวนะฮะสำหรับตัว Galaxy ตัว Z Fold สาม นะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองทดสอบประสิทธิภาพกล้องดูแล้วกันว่าเวลาเซลฟี่เนี่ยความชัดจะเป็นยังไง แต่ผมว่ามันมีฟังก์ชันเด็ดนะตัวนี้ก็คือฟังก์ชันที่ทุกคนเหมือนกับใครที่เป็นสายโซเชียลมีเดียชอบ คือสามารถเซลฟี่นะฮะจากกล้องหลังได้นี่ตัวนี้บอกเลยนี่นี่ครับ ตัวนี้เนี่ยตรง cover ก็เห็นด้วย ผมว่าเป็นฟังก์ชันที่หลายๆคนชอบมากสำหรับตัวนี้ครับผมสามารถเซลฟี่ตัวเองได้นะฮะจากกล้องนี้เลยครับนี่เนี่ยฮะก็คือใช้ S Pen เนี่ยในการถ่ายได้แล้วเราสำคัญนะครับเราเห็นหน้าเราเห็นอะไรเราเอง แล้วตัวกล้องมันเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ ชัดมากนะฮะคือจอเขาดีมากอยู่แล้วครับนี่ให้ดูก่อนนี่ฮะภาพของ Samsung เนี่ยคือดูธรรมชาติมากและสวยมาก กล้องเนี่ยสวยมากนะฮะแล้วก็เวลาจะ FaceTime หรือประชุมผ่าน Zoom นะฮะหรือกรุ๊ปไลน์อะไรต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์นะฮะแล้วที่สำคัญเลยคุณสามารถนะใช้โปรแกรมนี้กับโปรแกรมอื่นได้ด้วยนะฮะสามารถแบ่งหน้าต่างได้ นี่เป็นฟังก์ชันพิเศษของตัว Samsung Galaxy Z Fold สาม นะฮะซึ่งจะมีเมนูที่เรียกว่าตัว Galaxy Lab นะนะตัวนี้เนี่ยสามารถแบ่งหน้าจอได้ตาม sizing ที่คุณต้องการเลยเรียกว่าใครนะครับผมที่อยากได้มือถือทั้งที่เรียกว่าทำงานได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปได้เล่นเกมได้ เรียกว่าครบมากๆสำหรับตัวนี้ครับ ตัว Z Fold สาม Thom Browne Limited Edition นะ ยังไงเดี๋ยวผมลองใช้ดูแล้วกันดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้เนาะยังไงฝากนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะฮะช่อง Anakyn TV ด้วยนะฮะยังไง Men's Review ในวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะครับผมใน อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอะไรเนี่ยติดตามชมใน อี พี หน้านะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ